ค่ะสวัสดีค่ะก็มาพบกับครูปิ๊กอีกนะคะเราก็ยังพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของหุ่นกระบอกนะคะเขาบอกว่าหุ่นกระบอกเนี่ยมีหลายองค์ประกอบวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกลองคอกลองคอนะคะเป็นส่วนหนึ่งของหุ่นกระบอกแทบทุกตัวเลยนะคะที่แยกออกไปก็คือถ้าเป็นตัวพระก็จะมีอินทนูเป็นตัวยักษ์ก็จะมีอินทนูแล้วก็เป็นตัวนางก็จะมีสบายนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนของการทำกลองคอ ครูบอกตั้งแต่ตอนแรกว่ากลองคอเนี่ยมีทั้งทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นพระนางยักษ์ลิงนะคะวันนี้ครูก็จะมาดูทำให้ดูค่ะขั้นตอนการทำกลองคอ ครูจะมีแบบไปให้แบบนี้นะคะอย่างเช่นที่ครูบอกว่าคือมันจะมีแบบปักไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะแต่อันนี้ครูจะมาทำให้ดูในลักษณะของการปักไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างแรกก็คือเขาบอกว่าการปักกองคอโดยการใช้ดิ้นเนี่ยบางทีถ้าสมมุติว่าเราปักไปแล้วเนี่ยมันจะแบนๆเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะทำให้มันนูนเนี่ยเราก็ต้องหาเชือกมาหนุนสักนิดหน่อยมาหนุนสักเล็กน้อยนะคะอ่ามาดูขั้นตอนการหนุนเชือกนะคะ นี่ค่ะเราอาจจะต้องใช้กาวอย่างที่บอกค่ะลักษณะของการทากาวเนี่ยครูก็บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าอย่าทามากเราไม่ได้ทาให้มันติดแน่นนะคะเราทาให้ให้มันมันมันติดนิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวการปักมันก็จะทำให้ สิ่งที่เราทำไปเนี่ยอยู่อยู่แล้วนะคะการปักทับลงไปนะคะ นิดนึงนะคะทานิดนึง จริงๆบางคนเขาก็จะใช้เอ่อเขาเรียกว่าเย็บก็ได้นะคะแต่ครูเนี่ยถนัดแบบนี้ค่ะ ถนัดแบบที่จะเอาเอ่อกาวติดเป็นบางจุด ให้ครบ จนจนสุดนะคะ โอเค นะ โอเค อ้าววันนี้ครูทำให้ดูก่อนเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ อ่าฮะ อืมเนี่ยครูทำให้ดูแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะปักไปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นนี่คือการหนุนเชือกนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการปักโดยการใช้ดิ้นเงินค่ะเมื่อเราหนุนเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ในการปักส่วนใหญ่เขานิยมนะคะอย่างเช่นการปักกองคอเนี่ยรอบนอกรอบนอกของกองคอเนี่ยเขาจะใช้ดิ้นนะคะ ดิ้นดิ้นโปร่งเงิน แต่ว่าเผอิญเราเนี่ยปัก หุ่นกระบอก ในกรณีการปักโขนละครก็จะมีอีกขนาดหนึ่งจะเป็นอีกขนาดหนึ่งแต่ของเราเนี่ยของเราเป็นหุ่นกระบอกเราก็จะใช้ดิ้นโปร่ง สีเงินขนาดเล็กนะคะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวครูจะปักให้ดู วัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็มีมากมายในการทำหุ่นกระบอกนะคะ แต่นี่ครูจะเอานี่นะคะ อันนี้คือดิ้นโปร่งเงินนะคะ อืมดิ้นโปร่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาเอาออกนะคะนี่คือดิ้นโป่งเงิน มาเราออกทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามา ตัดให้ขนาด ไม่ยาวมากแล้วก็ไม่สั้นมากนะคะเราก็อาจจะกะเอาสักเล็กน้อยนะคะ นะคะตัด ในกรณีของการทำเนี่ยครูอยากจะให้พวกหนูๆเนี่ยหรือว่าคนที่สนใจที่จะเริ่มทำนะคะ ตัดก่อน ไม่ใช่ตัดไปทำไปตัดไปทำไปมันจะเส้นมันจะไม่ค่อยเท่ากันแต่ถ้าตัดไปเนี่ย ตัดไปมันก็จะกะระยะได้ตัดไปนานๆก็จะชำนาญเองว่าเรากะประมาณแค่นี้ และอีกอย่างไม่ต้องเป๊ะทุกทุกทุกอันแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่น่าจะสั้นยาว ต่างกันมากนะมันก็จะทำให้ไม่สวยเราก็เริ่มค่ะเริ่มปัก เริ่มปักแบบนี้ค่ะ ส่วนที่ทำอยู่นี่คือรอบนอกของ ของกรองคอนะคะ มันก็จะบิดเป็นเกลียวไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะการที่เราหนุนมันก็จะทำให้เขาเรียกอะไรนะนูนขึ้นมาค่ะ แทงทะแยงทะแยงค่ะ นะคะ ทำไปจนรอบอะนะคะมันจะมีทั้งวงนอกแล้วก็วงในนี่ครูสอนให้ทำวงนอกก่อนนะคะ นี่ค่ะมันก็จะบิดเป็นเกลียวไปเรื่อยๆค่ะ ปักเฉียงๆเพื่อให้ ดิ้นมันเป็นเกลียว นะคะ เริ่มเริ่มจากข้างล่างก่อนเสมอนะคะเริ่มจากด้านล่างก่อนเสมอ นี่ค่ะ อืมนี่ค่ะเนี่ยพอเราปักไปแล้วมันจะเป็นเกลียวค่ะ มันจะเป็นเกลียวถ้าสมมุติเราปักไปมันก็จะแบนๆถ้าเราไม่หนุนเชือกเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้มันนูนขึ้นมาแล้วมี texture มากขึ้นคือเราหนุนเชือกสักเล็กน้อย เพื่อความสวยงามของชิ้นงาน อันนี้คือตัวอย่างที่ครูทำให้ดูนะคะก็คือมีการหนุนผ้าแล้วก็มีการปักลวดลายก็คือใช้ดิ้นโปร่งเงินนะคะปักไปตามแนวที่ครูพูดนะคะเมื่อปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาเป็นแบบนี้ก็คือตัวอย่าง สังเกตไหมคะ เอ่อมันก็จะนูนขึ้นมาแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆทั้งวงด้านในวงด้านนอกแล้วก็รอบนอกนะคะส่วนตัวด้านในนะคะก็คือปักกันปักคล้ายๆกับสบายอะค่ะสบายที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะใช้เทคนิคเดียวกันหรือว่าถ้าสมมติว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของลายต่างๆนะก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ของครูได้เลยค่ะจากการที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการทำหุ่นกระบอกไปแล้วนะคะวันนี้นะคะครูมีโครงการสอนคนให้เป็นครูแล้วก็สอนให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำหุ่นกระบอกเป็นค่ะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านะคะก็คือในโครงการที่ครูมีนะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะวันนี้ครูปิ๊กชฎานางหุ่นกระบอกลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ